ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน เอสเธอร์บทที่ 3 ข้อ 4 ถึง 6 ต่อมาเมื่อเขาทั้งหลายพูดกับท่านวันแล้ววันเล่า และท่านไม่ฟัง พวกเขาจึงไปเรียนฮามาน เพื่อดูว่าถ้อยคำของโมรเดคัยจะชนะหรือไม่ เพราะท่านบอกพวกเขาว่าท่านเป็นยิว เมื่อฮามานเห็นว่าโมรเดคัยไม่กราบลงหรือแสดงความเคารพ ฮามานก็เดือดดาล แต่เห็นว่าเป็นการเสียเกียรติที่จะจับกุมโมรเดคัยคนเดียว เพราะพวกเขาแจ้งให้ทราบเรื่องชนชาติของโมรเดคัย ฮามานจึงหาทางทำลายคนยิวทั้งหมด คือชนชาติของโมรเดคัยทั่วราชอาณาจักรของอาหัสสุเอรัส
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในพรยามเช้าทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เฝ้าเดี่ยวด้วยกัน ในเช้าวันนี้ในหัวข้อฮามานเลี้ยงความชั่วไว้ในใจ ฮามานเลี้ยงความชั่วไว้ในใจ เรายังอยู่ในชีวิตของชายคนหนึ่งที่ชื่อฮามาน และเรารู้ว่าชีวิตของเขาเนี่ยมีบทเรียนที่สำคัญให้กับเรามากมายนะคะ วันนี้เราอยู่ในเอสเธอร์นะคะ บทที่ 3 ข้อ 4 ถึงข้อที่ 6 ซึ่งพูดถึงเรื่องของการ แผนการและก็ความเกลียดชังที่มากขึ้นในชีวิตของฮามาน การเลื่อนยศของฮามานทำให้ความเร็วของเขาเนี่ยเพิ่มพูนมากขึ้น อำนาจเนี่ยครอบครองชีวิตของเขาและฮามานเองก็ยอมให้ความชั่วร้ายเนี่ยครอบครองหัวใจของเขา อำนาจที่เขามีเนี่ยฮามานบังคับให้ทุกคนเนี่ยต้องยกย่องเขาต้องกราบและเคารพเขา แต่มีคนหนึ่งที่ไม่กราบแสดงความเคารพต่อเขาต่อฮามานนั่นก็คือโมเดไค โมเดไคปฏิเสธในการที่จะไม่ยอมกราบแสดงความเคารพต่อฮามาน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ฮามานนั้นโกรธมากนะคะ เพราะโมเดไคกำลังไม่เคารพเขา และโมเดไคเป็นใคร โมเดไคเป็นชายธรรมดา ทำไมไม่แสดงความเคารพเขา ดูเหมือนว่าโมเดไคเนี่ยกำลังที่จะดูถูกเหยียบย่ำอำนาจที่เขามี แล้วก็แน่นอนว่าฮามานเนี่ยไม่ยอมปล่อยไปเฉยๆแน่ๆ ฮามานมีอำนาจ ฮามานมีความทะนงตัว เย่อหยิ่ง ความชั่วที่ปมอยู่ในหัวใจของเขานะคะ เรียกร้องให้เขาเนี่ยต้องทำบางอย่างเพื่อจัดการกับโมเดไคนั่นเอง และบวกกับการที่ฮามานมีเพื่อนที่ไม่น่ารักนะคะ ที่คอยมาฟ้องตลอดว่าโมเดไคเนี่ยทำอะไรกับฮามานวันแล้ววันเล่าในที่สุดฮามานจึงคิดแผนที่จะจัดการโมเดไคนั่นเองความเกลียดชังของฮามานที่มีต่อโมเดไคเนี่ยก็เป็นเหมือนมะเร็งที่ เป็นเนื้อร้ายนะคะ เพราะในไม่ช้านะคะ ความเกลียดชังนี้ได้พัฒนา เกลียดชังไปจนถึงเชื้อชาตินะคะของโมเดคายนั่นเอง เอสเธอร์บทที่3ข้อที่6นะคะได้กล่าวไว้ว่าเป็นการเสียเกียรติที่จะจับกุมโมเดคายคนเดียวฮามานจึงหาช่องที่จะทำลายยิวทั้งหมดคือชนชาติของโมเดคายทั้งราชอาณาจักรของอาหาสุเอรัส เห็นไหมคะว่าการเกลียดชังเริ่มต้นจากเล็กๆนะคะแต่วันนี้เพราะว่าฮามานเองสะสมความเกลียดชังไว้ในใจของเขามากขึ้นมากขึ้นเขาจึงคิดที่จะทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของโมเดคายเชื้อชาติชนชาติของโมเดคายทั้งหมด พี่น้องคะหัวใจของฮามานเนี่ยเต็มไปด้วยความเกลียดชังและฮามานเองก็ยอมให้สิ่งนี้เนี่ยครอบครองชีวิตของเขาและทำให้ฮามานคิดการใหญ่ในการที่จะทำลายผู้อื่น วันนี้หัวใจของเรากำลังถูกความเกลียดชังควบคุมอยู่หรือไม่เราเลี้ยงเราบ่มเพาะความเกลียดชังอยู่หรือไม่ หากเป็นเช่นนี้นะคะอย่าปล่อยและคิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่อย่าลืมว่าหากเราไม่ตัดมันก็จะขยายและเติบโตขึ้นในจิตใจของเรามันจะลามไปในความคิดมันจะลามไปในอารมณ์ของเราและสุดท้ายเราจะแสดงออกมาเป็นการกระทำนั่นเอง ขอพระเจ้าทรงช่วยเรานะคะที่เราจะตัดความเกลียดชังในชีวิตของเรานะคะและให้ความรักของพระเจ้าเนี่ยมาครอบครองจิตใจของเราบางครั้งเราอาจจะถูกกระทำและสิ่งนั้นสร้างความเกลียดชังให้กับเราแต่พี่น้องคะความเกลียดชังเนี่ยไม่ได้เลือกว่าใครถูกใครผิด ไม่ได้เลือกว่าคนมีชื่อเสียงหรือคนธรรมดาสามัญชนแต่ความเกลียดชังสามารถที่จะกัดกินทุกคนนะคะแล้วก็โน้มน้าวให้เราส่งต่อความเกลียดชังนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเปลี่ยนตัวตนของเราให้กลายเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดกลายเป็นคนที่เราบางทีเราอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำมันเติบโตและตอบแทนผู้ที่มันอาศัยอยู่ด้วยความพินาศนั่นเอง วันนี้นะคะขอพระเจ้าที่จะยับยั้งนะคะความเกลียดชังในชีวิตของเราขอพระเจ้าที่จะขุดออกไปให้หมดนะคะถอนรากถอนโคนแล้วก็ให้ความรักของพระเจ้าเนี่ยครอบครองชีวิตของเราครอบครองจิตใจของเราแทนหากวันนี้หัวใจของเราเต็มไปด้วยความเกลียดชังแน่นอนว่าเราจะไม่มีความสุขเลยแต่ขอให้สันติสุขของพระเจ้าขอให้ความรักการให้อภัยที่มาจากพระเจ้านั้นครอบครองใจของเราขอพระเจ้ายับยั้งความเกลียดชังในชีวิตของเราขอให้พระองค์ทรงขุดความเกลียดชังนะคะออกไปให้หมดนะคะพระองค์ถอนรากถอนโคนและให้ความรักของพระเจ้าเข้ามาครอบครองจิตใจของเราเพื่อที่เราจะใช้ชีวิตอย่างสันติสุขและมีความสุขนะคะพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้าวันนี้สวัสดีค่ะ